ชื่นชมลูกบุญธรรมของบุ๋มปนัดดาค่ะ เรียกได้ว่าแม่บุ๋มสุดภูมิใจ ลูกบุญธรรมเรียนจบแล้วเตรียมสานฝันต่อ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หลายท่านคงจะรู้จักกันดีนะคะ ล่าสุดเผยเรื่องราวความประทับใจ น้องน้ำมนต์ลูกสาวบุญธรรมที่ตอนนี้จบการศึกษาปวช แล้วแหละค่ะ ในทางด้านของน้องน้ำมนต์เอง ลูกสาวบุญธรรมอีกหนึ่งคนที่แม่บุ๋มภูมิใจอย่างมาก ตั้งใจเรียนทั้งยังทำงานเสริมเพื่อที่จะรบกวนแม่บุ๋มน้อยที่สุด วันนี้จบการศึกษาปวช เพื่อที่จะต่อปริญญาตรีที่หนูฝัน แม่ดีใจเป็นกำลังใจที่สร้างพลังให้กับหนูเป็นคนเก่งและแกร่ง จะดูแลตัวเองให้ดีนะ ยินดีกับหนูด้วยนะลูก ท่ามกลางแฟนคลับเองแห่เข้ามายินดีกันอย่างมากมาย เป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ